สุทธิพงษ์ชอบชื่นครับปลายพาร์ท เอ็ม เอ็กซ์ แผงทุเรียนเจ๊หน่อยสิบแปดตะกอนโตคีรีจากโตคีรีฟาร์มจากช่างปลาหนองตะแบกห้าสิบหกสุทธิพงษ์บัวขาวครับจาก เอ็ม วาย เอ บี เอ็น วาย Shop สังกายพิยาครับเบอร์เจ็ดครับกิจวัฒน์ ทีมสอตอตลาดลงกลึงช่างปลาหนองตะแบกครับ
ไปกันแล้วครับไปเสียวพัดช่วยลำครับวิ่งไหวพลิกพลิกขึ้นไปก่อนตามมาด้วยไอ้เพื่อนว่าชันเนตจริงๆเตตัชระเทพกีทีประกุลและก็ยังมีสองสองด้วยโอ้โห สุดจีเลยพี่จ๋ามิสเตอร์เบลโล มากันแล้วมากันแล้วโอ้โห น้ำตาจะไหลกับมันแต่เดี่ยวบอกเลยว่าน้ำตาจะไหล
ได้หกสิบห้าแบบนี้เด็กกำลังฟิตเด็กกำลังเก่งเลยทีเดียวนะครับลายโมโตคอร์สเดี๋ยวไปดูที่ว่าเด็กนั้นโดดได้หรือเปล่านะครับโดดได้หรือเปล่าเห็นว่าตัวน้อยๆแบบนี้นะครับฝีไม้ลายมือค่อนข้างจะเก่งมากๆแถวภาคตะวันออกนะครับต่างคนต่างเคลียร์เริ่มเคลียร์กันแล้วครับเริ่มเคลียร์กันแล้ว เอาแล้วครับเดี๋ยวดูที่โดดเดินกันได้ขนาดไหนครับมาแล้วครับศิวพัฒน์ช่วยรำครับแม่ ผีเร็วดีเออโดดได้ด้วยครับโดดได้ด้วยเป็นไงลูกระนาดเป็นไงโอ้โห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  เก่งด้วยครับ แม่ ฝีมือฝีมือ อยากเด่นจริงๆครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันโดดได้ยังไงวะเนี่ย เออเอาก็มันสิเอาก็มันสิ เออ แถวบ้านเรียกโคกนะแถวนี้เรียกเนินกูชอบโคกมากกว่าเนินว่ะเสียงมันออกต่างกันใส่ผิดกันนะโคกกับเนิน ลองมาดูกันฝีไม้ลายมือกันเด็กโดดเนินแบบนี้คุณพ่อผู้ปกครองนี่เห็นโดดกูด้วยกูก็กระโดดด้วยเสียวพาไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ รุ่นที่รับรางวัลไปแล้วบังลมโมเพนบังลมโมเพนใครยังไม่ได้เงินรางวัลมาติดต่อรับเงินรางวัลที่เวทีนะครับบังลมโมเพนครับ ที่สองที่สี่ที่ห้ามารับเงินรางวัลด้วยครับ
จากทีมงานสนธยาปฏิไฟครับโดดขึ้นไปแล้ว โดดแล้วโอ้โห เบลโล เบลโลก็โดด โอ้โห เด็กๆมันโดดสูงได้แต่ผู้ใหญ่สองคนเนี่ยอยู่บนเวทีนะแค่สองเดียวก็เสียวแล้ว แต่ท่านผู้ชมคนไหนเสียวไม่ต้องกลัวผมมียาครับซีดดังๆครับซีดแล้วหายเสียวครับ หายเสียว ลมพัดแปรผันมาทางนี้แล้ว ไอ้โคตกก็ข้าวเย็นไม่ต้องกินกินฝุ่นอิ่มแล้ววันนี้มึงเอ้ย ซื้อน้ำมาก็ไปกินถุยแก้เขินก็อย่างนั้นแหละ ก็ดูดๆไปให้หมดแล้วหมดเรื่องแล้วถือทำไมอ่ะ
ทั้งหมดสิบคันสิบชีวิตพอดีครับตะมั่นครับแล้วก็รุ่นนี้
เข้าแล้วครับห้าสิบห้าครับ ศิวพัฒน์ช่วยลำเข้าไปแล้ว เบลโลเข้าที่สี่